ครับเวลา 7 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ พวกเราได้ลงทะเบียนนะครับแล้วรับเอกสารโครงการที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเลยนะครับผม
ใช่เลยครับพี่แบงค์
ครับผมแล้วก็ตั้งแต่ 7 นาฬิกา 30 นาทีถึง 8 นาฬิกานะครับ พวกเรามีการปฐมนิเทศโครงการณอาคารโรงแรมภูคำนะครับ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเลยเช่นกันครับ
ใช่เลยครับ
ครับผมและเริ่มเดินทางนะครับในเวลา 8 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกานะครับผม ได้เริ่มเดินทางมาที่โรงเรียนบ้านน้ำกระโทมนะครับผม แล้วก็นะครับซึ่งคือเวลาในช่วงนี้นะครับคือ 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ พวกเราได้จัดเตรียมสถานที่ดำเนินพิธีเปิดและสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านนะครับ
ครับผม อ๋อ ทางเรานะครับก่อนที่จะมาที่นี่นะครับผมทางเราก็ได้ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยนะครับผมนั่นก็คือองค์พระใหญ่ใช่ไหมครับพี่แบงค์
ใช่แล้วครับ
ที่นั่นนะครับถือว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของทุกๆคนของนักศึกษาชาวราชภัฏเลยนะครับผมเพราะว่าไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยก็จะมีมักจะมีคนนะครับผมไปขอท่านนะครับ ทางเรานะครับก่อนจะมาที่โรงเรียนเราก็เลย เรามาด้วยความแบบตั้งใจที่จะพัฒนาอยู่แล้วนะครับผมทางเราก็เลยไปขอให้ ในการเดินทางในครั้งนี้นะครับผมมาได้ดีสะดวกนะครับผมและ ในการดำเนินกิจกรรมเนี่ยเราก็ดำเนินกิจกรรมไปได้ผ่านไปได้ด้วยดีใช่ไหมพี่แบงค์ครับ
ตั้งแต่ 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะครับ เป็นกิจกรรมสัมพันธ์ชุมนุมและกิจกรรมแห่ข้าวนะครับ 17 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาเป็นกิจ
กิจกรรมสัมพันธ์ชุมชน ทดสอบสมรรถภาพชุมชนนะครับ 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิการับประทานอาหารเย็น
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผมเข้าสู่พิธีเปิดโครงการค่ายพลศึกษาจิตอาสาพัฒนาเยาวชนครั้งที่ 4 และในโอกาสนี้ผมขอเรียนเชิญ นายทศพลกันโทวาทผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านน้ำกระโทงรับฟังคำกล่าวรายงาน กล่าวต้อนรับและให้โอวาทนักศึกษาชาวค่าย ขอเชิญนายรัติพงศ์กำมหาวงศ์ประธานคณะกรรมการค่ายกล่าวรายงาน ขอเชิญครับ
เรียนนายทศพลจันโทวาทผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านน้ำกระโทงประธานในพิธีกับผมนายรัติพงศ์กำมหาวงศ์ประธานชุมนุมพระศึกษาจิตอาสาปีการศึกษา 2563 ในนามประธานคณะกรรมการโครงการค่ายพลศึกษาจิตอาสาพัฒนาเยาวชนครั้งที่ 4 ปีการศึกษาที่ 1/2563 ขอขอบพระคุณท่านที่ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดโครงการค่ายครั้งนี้ โดยมีวัตถุประสงค์
หน่วยงานนะครับผม บริจาคนะครับอุปกรณ์ต่างๆมากมายนะครับผมอาทิเช่น ลูกวอลเลย์บอลนะครับผมลูกฟุตบอลนะครับผมแล้วก็ลูกเปตองลูกตะกร้อใช่ไหมครับพี่เวมครับ ต้องขอขอบคุณนะครับผมสำนักงานการกีฬาจังหวัดเลยด้วยนะครับผม แล้วก็ยังมีอีกนะครับนั่นก็คือเสื้อกีฬานะครับผมเป็นเสื้อกีฬาของ ครอบครัวมาตาคิดนะครับผมนั่นก็คือคุณพ่อของผมเองนะครับผมได้บริจาคนะครับให้กับ ทางโรงเรียนบ้านน้ำกระโทม
นักร้องเรากำลังวอร์มเสียงอยู่ครับ ตอนนี้กำลังหั่นหมูอยู่ด้านหลัง <laughs> รอพิธีปิดนะครับ มีนักร้องสาวสวยนะครับ
นี่ครับเอาพี่ครับ รถเป็นไรครับเนี่ย
รถเสียสตาร์ท
ไม่ใช่
รถครับมันหนักครับบรรทุกหนักครับแล้ว
ใช่ครับ
ขึ้นเนินสูงไม่สูงชันไม่ได้ครับ
มันสูงมากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มันหมดรอบพอดีใช่ไหมพี่
ใช่ครับถ้าขึ้นไปก็ สุดจุดพุดเลยครับ
สุดจุดพุดคืออะไรครับ
แบบหมดกำลัง
อ๋อ
โอเค
ต้องแปลด้วยครับต้องแปลด้วย
มันก็จะตะลึงลงมาเลยครับมัน
อ๋อครับผม เอาละครับเราจะไป สัมภาษณ์นะครับคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับผมพี่บอลครับ
ครับผม
นะเก็บส่งมาโยเป็นไงครับตอนอยู่ในเหตุการณ์ที่รถ ไหลลงเป็นไงบ้างครับ
โดดรถครับผม
โดดรถ
ใช่ครับ โดดมาหาหินมาหองเลยครับ
มาหินมาหองอ๋อมารองไว้ใช่ไหมครับอ๋อมารองไว้นะครับผม
จังหวะนั้นอยู่กัน4คนครับ
เป็นไงครับช่วยกันทั้ง4คน
ไม่คุยกันเลยครับต่างคนต่างหน้ามือเลยครับ
มือเลยนะครับขนาดพี่บอลยังมือนะครับพี่โมนี่เป็นคนที่ขึ้นชื่อว่านิ่งที่สุดในสาขาพลศึกษา
ตอนไหลผมอย่างนี้เลย
โอ้โหแบบมีสติ
จอก
จอก
ดูทางครับไปดูทาง
กันรถเป็นไรอ่ะเพื่อน
โอ้รถขึ้นไม่ไหวครับ
ต้องใช้เด็กเขียวเลย
ไม่ใช่รถเสียหรอเพื่อน
ต้องใช้
ใช่แล้ว เกี่ยวกับรถล้วน
นี่นะครับ มันชันมากครับทุกคนในกล้องอาจจะดูไม่ชันเท่าไหร่ฮะ ดูครับทางขึ้น พี่แก้มครับ
แม่ควายควายไข่ครับ
ฮะหัวเลยนะครับ พี่แก้มพี่ฟ้าทำอะไรครับ
3 อันเลย ไม่มีใครคุยด้วยครับ
คนนี้หล่อ
แต่ว่าคนเห็น
มากเลย นี่ครับเรามาทำอะไรครับพี่ทีม
วันนี้เราก็มาที่ห้องครัวของโรงเรียนบ้านน้ำกระโทมนะครับ
ครับผม
ต่อไปจะเป็นการผัดกะเพราครับกะเพราหมูสับนะครับ
ครับผม หมูชิ้นไม่ไหนครับพี่
หมูชิ้นไม่มีครับ
อ๋อหมูชิ้นไม่มีนะครับทำให้เด็กๆใช่ไหมครับ
ทำให้ทุกคนเลยครับ
ให้ทุกคน
โรงเรียนบ้านน้ำกระโทม
ครับ พี่วิมหอยย่างหอยย่างอีกแล้วนะครับผม
ด้วยผัดกะเพรานะครับผม
ครับ
ซึ่งผัดกะเพรามีหลายจังหวัดมากนะครับในการผัด
ครับ
นี่ครับคนที่กำลังผัดอยู่นะครับผม
ครับ
มาจากลำปาง
ลำปาง
ลำปาง
แล้วพี่ครับมาจากลำอะไรครับ
ลำพูน
ลำพูนอ่ะเรามาจากลำอะไรครับ
อาหารว่างครับ
อ๋อ
อาหารว่าง
ไม่ตบอ่ะ
อะไรกูมาเล่นมุกอาหารว่าง
อ๋อ
แกไม่มีสิทธิ์
กูมาเล่นมุกอาหารว่าง
อ๋อ อาหารว่างจะเล่นอะไรครับจะเล่นยังไง
นี่ครับอาหารว่างครับเชิญครับเชิญเชิญ
ผมอาหารว่าง
แม่งโคตรอร่อย
โอ้ย
ดีครับทำดีทำดีแต่ไม่ทำจะดีกว่า
ติดครับผม นี่ครับ ต้องดูไว้นะครับคนนี้ เขาไม่ได้มาง่ายๆนะครับอะไรแบบนี้ ติดครับผม อร่อยไหมครับอร่อยไหม
อร่อยครับ
ยังครับวันนี้เราได้พิธีกรสุดหล่อของสาขาพลศึกษานั่นก็คือพี่ทีมนั่นเองครับพี่ทีม
สวัสดีครับ
นี่ อาจจะเห็นหลายคลิปแล้วนะครับตั้งแต่ตอนสัมภาษณ์ แต่ตอนนั้นพี่ทีมให้สัมภาษณ์ว่ามีแฟนแล้ว
ใช่ครับ
ตอนนี้มีไหมครับ
มีครับ
เดี๋ยวทำไมไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่
ตอนนั้น นอกงาน
อ๋อนอกงานอ๋อนอกงาน
เอาใครครับ
อันนี้พี่บีมหอยยะนะครับผม น่าจะรู้จักกันแล้วแหละเพราะว่าน่าจะออกหลาย EP แล้วพี่บีม
กูออกจนกูเบื่อแล้ว
พี่ทีมครับไป แนะนำหน่อยครับ
ครับ น้องฟ้าเข้ากล้องไหม
เด็กๆน้องฟ้าเหรอน้องฟ้าเราชื่ออะไรสองคน เข้ากล้องหน่อยน้องเอิญกับน้องอะไร อ๋อเขาน้องกินขนมอยู่ชื่อว่าน้องเลแล้วกันนะน้องเล
เราจะไปไหนครับพี่ฮ่องเต้
เราจะไปแนะนำครับที่นี่คือที่ไหนครับพี่ทีม
ที่เก็บของของเรานะครับ
ไม่ที่เรียนของน้องใช่ไหมครับ
ที่เรียนของน้องด้วยครับแล้วก็เราเก็บของชั่วคราวนะครับเราเพิ่งมาถึงได้ไม่นานนะครับ
ครับผมสวัสดีครับมานานสักหน่อยไหม
ขณะนี้รถขนหินขนทรายนะครับขึ้นมาถึงแล้ว
โอ้
เดี๋ยวเราหลังจากที่มีอุปสรรคนะครับ
ครับ
ที่ขึ้นโนนนะ
ใช่ผมถ่ายไปแล้วตอนนั้นครับผม
ที่ขึ้นมาไม่ได้นะครับ
ครับ
ตอนนี้มาถึงแล้วเราก็จะไปขนหินขนทรายแล้วก็ปูน
ครับ
หิน ปูนทราย
นะครับ
ไป ครับผม พี่ดีครับไปต่อ
ไปไหนครับ
ไปต่อที่นู่นครับ
ดวงตะวันนับคืนราตรีผ่านปี ดาวและเดือนเคลื่อนหมุน ผ่า ไป ผ่านมา ใจเธอยังคงสับสนอยู่บนดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง คอยหมุน ผ่านไป รอบกายฉัน
ประธานครับใช้บุญอยู่นะครับ นี่ท่านประธานต้องได้ลงมือเองนะครับผม
รถมันโอ้ยสายเข้าปาก
<laughs> อันนี้มุกหรือเปล่าครับ
ไม่จริงครับจริง
ครับผม
เจอปัญหานิดนึงนะครับ ทาง ฝ่าย สถานที่เราได้ขนทรายขนหินขึ้นมาแล้วทีนี้มันเจอปัญหาก็คือ เขามันชันรถมันขึ้นมาไม่ไหวครับ
ครับ แต่ว่า
อันนี้ก็สามารถแก้ปัญหาเราสามารถนำรถขึ้นมาได้แล้วครับ
โอ้โหครับโอ้ท่านประธานนี่ไม่ได้มาแบบสบายๆครับต้องทำทุกอย่าง
ต้องวิ่งวิ่งครับวิ่งอย่างเดียวครับ
วิ่งอย่างเดียว
วิ่งอย่างเดียว
วิ่งงาน
ไม่วิ่งเล่นเนี่ย
เฉียบครับผม
สิบอกอีแม่เด้ว่าเจะของแกล้งเขาแถมยังเอาการบ้าน
อยู่ตรงนั้นแหละครับอันนี้เรามาทำอะไรให้กับน้องๆครับ
เรา จะพาน้องๆมาเล่นเกมกันนะครับ หลังจากที่เรามีพิธีเปิดเสร็จแล้วนะครับ
ครับ
พาน้องเล่นเกมกันนะครับ
อ๋อพาน้องๆเล่นเกม
เกี่ยวกับ
เกี่ยวกับอะไรครับ
วิชาการเป็นเกมนำเกมคลายเครียดนะครับ
อ๋อโอเค
relax relax
ค่าเวลาก่อนเนาะก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาที่เราจะเรียนกัน คุณพี่มาจากคณะครุศาสตร์ สาขาคณะครุศาสตร์สาขาวิชาพละศึกษานะครับที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเลยนะครับ วันนี้พวกพี่ก็จะพาน้องมาเล่นเกมมาเดี๋ยวพี่นะแนะนำตัวก่อนว่าพี่ชื่ออะไรกันบ้างครับพี่ชื่อเล่นชื่อตานะครับพี่ตานะครับ
พี่ เอาเมื่อกี้ไอ้พวกพี่เขาบอกกันอยู่ข้างนอกพี่ชื่ออะไรให้จำได้พี่ให้10 บาท
10 บาทเลยนะทุกคน
10 บาทก็ขนมกี่ห่อสองห่อนะสอง
พี่เตอร์ให้10 บาทเลยนะ
ใคร
เอาพี่
เต้ยเต้ยเต้ยโซไอ้เต้ยเต้ยโซไอ้เต้ย
พี่เตอร์จะให้ขนมให้ตังค์10 บาทครับ พี่ชื่ออะไรครับ
เอาแล้วพี่ชื่ออะไรครับ
อ้าว
ตีไว้ก่อน
เอาต้องให้น้องนะ ใครตอบใครตอบเมื่อกี้ ต้องจำไว้นะจำไว้นะต้องทวงกับพี่เตอร์นะ
ชื่อทัศน์อันนี้ชื่อทัศน์ น้องคนนี้ชื่อทัศน์
ให้น้องแนะนำตัวก่อนน้อง
พีเตอร์ต่อไปครับ
ครับพี่ชื่อวิมนะครับผม
พี่ชื่อทีมเรียกกันแล้วทีมแมนยูนะ
เนี่ย
ทีมอะไรอ่ะทีมอะไรวะ
ใครรู้จักทีมแมนยูไหม
ไม่รู้ครับ
ถ้าเรียกยาวไปอีก
ครับ
พี่ชื่อแคทนะครับ พี่ชื่อแคทเรียกง่ายๆหรือจำง่ายๆว่าแคทหมูก็ได้
แคบหมูอร่อยน่าอร่อย
แค่ชื่อ
แล้วส่วนพี่ด้านหลังชื่อพี่อะไรครับ
สวัสดีครับ พี่ชื่อพี่เฮต้องครับฮองเต้ครับผม
แล้วข้างๆพี่ฮองเต้ชื่อพี่อะไรครับ
โลกโลกโลกใครตอบได้ภาษาอังกฤษเลยว่า
ต่อไปน้องๆรู้จักชื่อพี่แล้วต่อไปพี่อยากรู้จักชื่อน้องบ้างพี่จะให้แต่ละคนลุกขึ้นแนะนำตัวชื่อจริงแล้วก็ชื่อเล่นด้วย
ต้องเอาตอนนี้เหรอ
คนแรกเลยคนแรกเลย
อยู่ในกระเป๋า
ดังๆดังให้ทุกคนได้ยิน
ครับครับ
คุยยังไงก็ได้ทุกคนได้ยิน
สวัสดีครับชื่อเล่นชื่อคิมครับ
น้องคิม
ชื่อจริงสุภารัตน์ครับ
สุภารัตน์นามสกุลครับ
นามสกุลดาพงศ์ครับ
ดาพงศ์
อยู่ชั้นปไหนครับ
ชื่อจริง
ป.4 ครับ
ป.4
ป.4
ชื่อเล่นน้อง
เอาผมมือให้น้องหน่อยผมมือให้น้องหน่อย
ชื่อจริงเด็กชายสุภรัตน์ดาพงศ์ชั้นประถมศึกษาปีที่
คนต่อไปเลยเนาะ
แบบนี้นะแบบนี้นะ
เอาต้องความมั่นใจเหมือนพี่เบนซ์นะครับผม
พูดดัง
สวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิงมุทิดาจันทวา
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้เป็นแรปเลย
ดังนะคุณว่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงมุทิดาจันทวาสค่ะ
ครับ
ชื่อเล่นชื่อนุ้ยค่ะอยู่ป .4
อ๋อน้องนุ้ย
ป.4
ไปแรปกับพี่ก็ได้นะไปแรปกับพี่ก็ได้เร็วขนาดนี้
แต่ดัง
ดังเพิ่มเสียงหน่อยเพิ่มเสียงหน่อยเพิ่มเสียงเพิ่มเสียง
สวัสดีค่ะผมชื่อ
ดังกว่านี้
นิดนึงนิดนึง
สวัสดีครับชื่อเด็กชาย
นี่แบบนี้เลย
สวัสดีครับของครับชื่อเล่นชื่อน้อง
อ้ำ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 
ไหนครับปไหนครับ
ป.3
อ๋อป.3 ครับ
นี่ครับเอา
นี่เดี๋ยวหน้าก่อนหน้า
โอ้คนนี้เด็ดครับคนนี้ขอเสียงดังฟังชัด
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพิชยุทธสุธาโคตรครับชื่อเล่นชื่อ
ชื่อ
ชื่อ
ไปอยู่กับบักน้อย
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพิชยุทธสุธาโคตรครับชื่อเล่นชื่อทัศน์ครับป.5 ครับ
ทีมเดี๋ยวนะทีมฟุตบอลที่ชอบทีมอะไรครับ
แมดริดครับ
มาดริดครับมาดริดครับ
แต่เมื่อเช้าใส่เสื้ออะไร
เมสซี่ครับ
ชื่อทีมอะไรมาดริดครับผมมาดริดมาดริดครับ
ใส่เสื้อบาซ่าครับใส่เสื้อบาซ่า
ใส่เสื้อบาซ่าจะเชียร์เรอัลมาดริดนะครับผม
ต่อไป
เมสซี่อยู่มาดริด
ฟังที่มาบุญธาอุ่นค่ะชื่อเล่นชื่อน้องฟ้าอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่3ค่ะ
อันนี้พี่บอกฟ้า
สวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิงจินจุธาวันหากิจค่ะชื่อเล่นชื่อนุ่นค่ะอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6ค่ะ
อ๋อน้องนุ่น
อะไรนะ
น้องนุ่นใช่ไหม
วันหากิจ
โอเคครับ
นุ่นค่ะ
โอเคครับโอเคครับผมมือหน่อยครับ
มากับเกียร์แล้วก็มากับโบ
ไม่ใช่คนละนุ่น
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายเจสิ
ตรง
ใจเย็นใจเย็นตัวตรง
ยืนตัวตรง
สวัสดีครับผมชื่อ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายเดชิตศรีบุรินทร์ อยู่ชั้นประถมศึกษาปี
ชั้นประถม
พูดช้าๆใจเย็น
ศึกษาปีที่ 4ชื่อเล่นชื่อกายครับ
ครับผม
กาย
เด็กชายอะไรนะ
ชายเตชิตศรี
เด็กชายเตชิตศรีบุรินทร์ชื่อเล่นชื่อกายหรือเรียกว่าน้องสกาย
กาย
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายธีรดลศรีรักษ์ชื่อเล่นชื่อน้องที
อ๋อน้องทีครับอยู่
ที
ครับ
ปีที่ 1
อ๋ออยู่ชั้นปีหนึ่งโอ้เก่งเก่งเก่งโอ้โห
อยู่ป.1
คนสุดท้ายครับคนสุดท้าย
พูดดังๆดัง
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงวรการกาวลชื่อเล่นชื่อเอิญค่ะอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ
ไล่ชื่อน้องทุกคนก่อน
ทีละคนน้อง
น้องคิม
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 น้อง
นุ้ย
น้องนุ้ย
นุ้ย
น้องอ้ำ
อ้ำ
น้องคิม
น้อง
น้องทัศ
พี่แค่เรียกผิดว่าจะมีใครทักไหม
อ๋อครับผมต่อไปครับ
อันนี้น้องฟ้า
ฟ้า
น้องนุ่
นุ่นน้องกาย
น้องที
น้องที
น้องเอิญ
น้องเอิญครับผม
จำได้ปะ
ออกจากห้องก็ลืมแล้วเนี่ย
ถือว่าเราจำได้
เป็นคุณหมอทหารค่ะอยากช่วยเหลือคนที่เขาอยู่ไกลจากโรงพยาบาลเหมือนหนูอยู่บนดอยเหมือนหนูค่ะ
ตบมือ
โอ้ดีมากโอ้โหคิดดีมากครับ
จะไปต่อกัน
ใครครับน้องนุ้ย
หนูอยากเรียนรู้และ
หันออกมา
ไม่เอาแบบนี้เอาแบบนี้
เรียนเลยนะครับเพิ่มเสียงนิดนึง
หนูอยากศึกษาและเรียนรู้เรื่องดวงดาวเรื่องช้างเผือก
ครับ
แล้วก็เรื่องดาวต่างๆนอกโลก
คุณได้สิ่งนั้นเดี๋ยวนี้
อยากไปนาซาใช่ไหม
รู้จักหิน
ไม่ใช่
นาซาอยู่เชียงราย
หินบาซอ
รู้จัก
หินบาซอ
ลาวา
ลาวานี่ที่จริงน้องก็รู้นะเนี่ย
ต่อไป
เอาต่อไปคิมครับคิมหันมา
เอาของเองแม่
นำเสนอเลย
ทำไมถึงอยากเป็นอ่ะอยากเป็นอะไรเนี่ย
เป็นอะไร เป็นนักบอลครับ
ครับทำไมอยากเป็นนักบอล
เป็นบอลแล้วมันสนุกครับ
อ๋อ
ต่อไป
โอเคครับ
ครับแต่ว่าเล่นตะกร้อไม่สนุก
เสียงดังโอ้เสียงดังฟังชัด
เป็นนักฟุตบอลครับ
ครับ
เพราะ
เพราะอะไรวะ
เพราะผมอยากเป็นทีมชาตินักฟุตบอลครับ
ฟุตบอลทีมชาติ
รู้จักใครสักคนไหมนะฟุตบอลทีมชาติใคร
แมสซี่แบบนี้แมสซี่อยู่เมืองใต้แล้วล่ะบัดนี้
ชนาทิพย์รู้จักไหมสงกสินเอา
ชนะทิพย์ตุ้มปักเตี้ยนอันนี้
ไม่ใช่ครับ
มองกล้องมองกล้อง ยิ้ม
ยิ้มโอเค
ของฉัน
ครับผม
จิกกระชักจิกกระชัก
โอ้ยอย่าแรงเลย ไปวะนะ
ดังๆไม่ได้ยินเลยจิกกระชักจิกกระชัก เขียนใบลา คนอดอยาก ทุกคนอดอยากมีมากหนักหนา มีมากหนักหนาสงสารบรรดา สงสารบรรดาตาดำดำเด็กตาดำดำขอขอบพระคุณ ขอขอบพระคุณ ขอขอบพระคุณ
ขอขอบพระคุณ
รอเรือมาเยอะๆขอขอบพระคุณ
ขอขอบพระคุณ น้ำลายกระเด็น
ชาวนาทุกคน
ชาวนาทุกคน
ที่ลำบาก
ที่ลำบาก
ยากล้น
ยากล้น
ปลูกข้าวให้เรากิน
ปลูกข้าวให้เรากิน
เราจะกินไม่ให้เหลือ
เราจะกินไม่ให้เหลือ
แน่ใจนะ
แม้กระทั่งจาน
เฮ้ย
ไม่จานเราไม่กิน
จานไม่กินครับ
พูดตาม3 ครั้งดังๆว่า
พูดตาม
ของโก้ของโก้ของโก้
ของโก้ของโก้ของโก้
อ้าวกินได้
ครับ
เธอคือภาพฝันในจักรวาล